ประตูนะครับของพระราชวังบาเฮียที่เรามาเยี่ยมชมในเช้านี้นะครับ นี่ฮะ ทางลง พื้นกระปูด้วยกระเบื้องหินสีนะครับ
สูงต่ำนะระวัง
อันนี้เห็นตัวเราเองนะครับ เป็นกระจกสะท้อน นี่ก็เป็นประตูแบบโบราณ ประตูนี้ค่อนข้างสูงนะครับ น่าจะเกินสามเมตร ซุ้มประตูเป็นซุ้มประตูโค้งครับท่านผู้ชม นี่เป็นสวนนะครับ
สูงต่ำนะระวัง
สวนก็เป็นต้นกล้วยเหมือนบ้านเราครับ เนี่ยซุ้มประตู มีสลักลายปูนปั้นครับ